สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์ภาพรวมตลาดคริปโตเคอเรนซีเช่นเคยนะครับ ก็สวัสดีวันพฤหัสบดีนะครับ วันทำงานของใครหลายๆคน ก็เมื่อวานก็ต้องขออภัยนะที่ไม่ได้ มาอัดคลิปเนาะก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะ วันนี้บิตคอยน์เกิดอะไรขึ้นกันบ้าง เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตแผนให้ วันที่ผมว่างๆเนาะจริงๆอยากทำทุกวันแหละ แต่ว่าบางวันผมไม่ว่างก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ บิตคอยน์นะวันนี้ก็ลงมาที่แนวรับเช่นเดิมแนวรับสีฟ้าเนี่ยแนวรับของ Volume Profile เมื่อต้นเทรนด์ที่ผ่านมาเนี่ยนับตั้งแต่วันที่ 21 เดือน 7 นะ 21 เดือนตุลาคม 2021มันลงมาที่แนวรับอีกแล้วเนี่ยตรงเนี้ยย่ำๆอยู่หลายรอบแล้วระมัดระวังนะ แนวรับตรงนี้สำคัญไหมก็สำคัญนะไม่ควรหลุดนะไม่ควรหลุดแนวรับตรงนี้นะแต่ว่าอาการก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ในภาพมันเนาะเพราะว่า RSI เนี่ย RSI ตอนนี้RSI 40อาการไม่ดีเลย RSI ยังต่ำกว่า 50 นะอันตรายนะภาพวันเนี่ย แต่ว่าภาพขนาดใหญ่เนี่ย ฟึบตรงเนี้ยยังเป็นขาขึ้นนะ ภาพขนาดใหญ่ประมาณเนี้ยของ volume profile ช่องเหลี่ยมๆนะยังเป็นขาขึ้นแต่ว่าอาจจะมีการย่อตัวลงมาถ้าจะพูดง่ายๆเนาะอาจจะมีการย่อตัวลงมาหนักหน่อยเนาะก็ต้องระมัดระวังนิดนึง ถ้ามันหลุดlower low ที่ ไม่ใช่ lower low ดิ low ที่ 39,000 เนี่ยถ้าหลุดอันตรายแล้ว ถ้าหลุดก็คือเปลี่ยนเป็นขาลงในภาพ ใหญ่แบบภาพนี้เลย แต่ตอนนี้ยังไม่หลุดนะเพราะว่า ยังเป็นhigher low อยู่ตอนนี้นะแต่ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปเนาะเพราะว่าอาการน่าเป็นห่วงเนาะ ถ้าเราดูตาม RSI เนี่ยตรงนี้ผม ได้ indicator ตัวใหม่เนาะ RSI Bollinger Band เนี่ยถ้าดูตามเนี้ย เกิดอะไรขึ้นครับBollinger Band เป็นสีแดงเนาะตอนนี้ก็ยังเป็นขาลงนะ MACD เป็นขาลงเนาะก็ต้องระมัดระวังนะ สำหรับ Bitcoin นะครับ แนวต้านของราคาก็เส้นสีชมพูนี่เลยมันยังไม่เบรกเนาะแผนของผมก็คือ ให้มันทะลุเส้นแนวต้านสีชมพูไปก่อนเนาะค่อยตามแผนเนาะ แต่ตอนนี้ยังไม่ทะลุแล้วผมก็ปล่อยให้มันลงไปเพราะว่า ผมเทรดแต่ spot ไง future ผมไม่ได้เล่นเนาะเล่นไม่เป็น ว่า future ว่าจะเล่นปีหน้านะก็ต้องจับตาดูกันต่อไปเนาะผมก็รออยู่แหละ ว่าจะ สมัคร Exchange Binance นะปีหน้าก็อายุ 18 พอดีเนาะอันนี้ผม ผมยืมบัญชีพี่มาใช้งานก่อนเนาะมาให้ความรู้พี่ผมเพื่อให้พี่ผมเทรดเนาะอ่ะผมไม่ได้เป็นคนเทรดเลยหรอกพี่ผมนั่นแหละบัญชีพี่ผมนั่นแหละเทรดแต่ผมเป็นคนให้ความรู้ไง โอเคไหมอ่ะตามเข้าใจเนาะบิตคอยภาพมันก็ยังอยู่ในขาลงเนาะก็ยังไม่ต้อง ลุ้นอะไรมากคิดว่าให้ระมัดระวัง แค่นั้นแหละ วันนี้ก็ได้ทำการย่อตัวมาประมาณ 2.56% นะตั้งแต่ ปิดแท่งมาเนาะ ต่อไปเป็น total market cap นะครับ total market cap ก็ วันก่อนก็ได้ตกแนวรับไปเนาะตรงนี้ฟึบ ตกแนวรับไปแต่ว่า เส้น trend line นี้ผมขออนุญาตลบไม่ลบดีกว่าเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเผื่อว่า มันตกแนวรับมาแล้วก็ ขึ้นไป retest นะก็ดูอาการนิดนึง อันนี้ขึ้นไป retest เหมือนจะ test รอบหนึ่งแล้วนะเหมือนจะไม่ผ่านเนาะก็กลับลงมา แล้วแนวต้านล่ะแนวต้านคือเส้นสีขาวนี่เลย แนวต้านเส้นสีขาวนะตอนนี้ก็ยังอยู่ในแนวรับอยู่นะ แนวต้านเส้นสีขาวแนวต้านขนาดใหญ่นะอันตรายเหมือนกัน MACD ในภาพวันตัดต่ำกว่า0นะ RSI Bollinger Band ก็ต่ำกว่า0แล้วก็ต่ำกว่า50ด้วย นะไม่ใช่ดิยังเป็นขาลงนะแล้วก็ต่ำกว่า50ด้วยเนาะสำหรับ total market cap เงินในตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับ ต่อไปเป็น Bitcoin Dominance นะครับ Bitcoin Dominance ภาพวันก็ยังเป็นขาลงนะ ภาพวันยังเป็นขาลงแนวต้านขนาดใหญ่สีแดงแนวต้านสีแดงขนาดใหญ่นะตรงนี้ RSI Bollinger Band ก็ยังเป็นขาลงนะครับ MACD ก็ขาลงเหมือนกันนะระมัดระวังนิดหนึ่งเนาะ ส่วน Bitcoin Dominance ไม่ควรหลุดตรงไหน ไม่ควรหลุดตรงนี้นะที่ประมาณ39เนี่ย 39.57 เนี่ยไม่ควรหลุดถ้าหลุดแล้วนี่ก็คืออันตรายนะ Bitcoin อาจจะลงหนักเนาะเพราะว่า เงิน ในตลาดส่วนใหญ่อาจจะไหลเข้าพวกเอาคอยนะแต่ว่าถ้ายังไม่หลุดก็ไม่เป็นไรเพราะว่ายังไม่เป็นการ confirm ทำ lower low ใหม่เนาะตามทฤษฎี Dow Theory เนาะ อันนี้ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นดัชนีค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับดัชนีค่าเงินดอลลาร์สหรัฐก็ได้ทำการย่อตัวลงมาเนาะตั้งแต่วันก่อนแล้ว วันก่อนก็ตกแนวรับไปนะตรงนี้ปุ๊บ ตอนแรก มีเส้น trend line อันหนึ่งแล้วตรงนี้ ตกไปแล้วเส้นหนึ่งปุ๊บแล้วก็ตีเส้นใหม่ตรงนี้ที่ผมตีวันก่อนเนาะ ตรงนี้ก็ตกไปแล้วเนาะแต่ว่ายังมาอยู่แนวรับที่เดิมเนี่ย ที่เป็นแนวต้านเก่าเนี่ย แนวรับสีส้มเนี่ย สีส้มหรือเหลืองสีส้มเนาะผมจะเรียกว่าสีส้มกันแล้วกัน ตรงนี้ก็รับอยู่ไหมรับอยู่นะตรงนี้ แต่ว่ามันตกจากเส้นเทรนขาขึ้นชันๆตรงนี้ตกไปแล้วเนาะ ก็ตีเส้นใหม่เนาะ trend line เปลี่ยนอีกแล้ว ตรงนี้ ส่วน ภาพวันนะดัชนีค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะก็ ยัง อยู่ในเทรนขาขึ้นนะถ้าดูตาม indicator MACD แต่ว่า มีสัญญาณขายที่เพิ่มขึ้น มีสัญญาณขายเป็นโมเมนตัมการขายที่เพิ่มขึ้นนะ RSI เหมือนกัน RSI เปลี่ยนเป็นขาลงแล้วนะแต่ว่ายังมากกว่า50นะตรงนี้ RSI มากกว่า50นะยังไม่เป็นขาลงนะตรงนี้แค่ว่า RSI ย่อตัวหนักหนักหน่อยเนาะถ้าดูตาม Bollinger Band ก็เป็นขาลงนั่นแหละ เพราะว่า RSI เนี่ยค่อนข้างไวนิดหนึ่งนะตรงนี้ ต่อไปผมจะดูเหรียญเอาคอยให้นะครับ เหรียญแรกที่เราจะมาดูนะครับ Ocean นะครับ Ocean ภาพวันก็ยังอยู่ในขาขึ้นนะแต่ว่าให้เรามาระวังโมเมนตัมการขายตรงนี้นะ รู้สึกว่าโมเมนตัมการขายลดลงนะตรงนี้ แต่ว่า MACD เนี่ยหักหัวลงนะระมัดระวังนิดหนึ่ง RSI เหมือนกัน RSI ก็ค่อนข้าง ต่ำเนาะแต่ว่ายังไม่เปลี่ยนเป็นขาลงนะตอนนี้ก็ ใครมีของก็ถือไปได้นะถือต่อได้เนาะระยะยาวก็น่าจะไปอยู่นะตัวนี้ ต่อไปเป็น IOST นะครับ IOST ก็ภาพวันยังอยู่ในเทรนขาลงนะครับ อาจจะมีคนสงสัยนะว่าทำไม IOST เนี่ย ถึงลงหนักขนาดนี้เพราะว่าถ้าดูตาม pattern เนี่ย มันเป็น double top เนาะตรงนี้ มันไปชนแนวต้าน2รอบปึ้งๆตรงเนี้ยก็ ทำการร่วงลงมาเนาะ แนวรับอยู่ไหนล่ะ แนวรับตรงนี้นะ แนวรับที่ประมาณ 0.77 ตรงนี้0.8 0.7 เนี่ยแนวรับสำคัญเลยแหละ แนวรับประมาณนี้เลยนะ แนวรับประมาณ 0.8 ถึง 0.9 นะก็ประมาณนี้เลย ส่วนแนวต้านนะแนวต้านขนาดใหญ่ก็แนวต้านของเส้น trend line นะครับ แนวต้านตรงนี้นะประมาณ เนี่ยเส้นสีขาวเนี่ยถ้าเบรกออกไปได้น่าจะอาการดีนะแต่ตอนนี้ยังทำ lower low ต่อเนื่องเนาะก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ RSI ยังอยู่ในภาพขาลงนะ RSI ยังภาพขาลงนะครับ MACD ก็ตัดลงนะตัดศูนย์ลงก็ยังเป็นขาลงนะครับสำหรับ IOST ภาพวัน ต่อไปเป็น Mana นะครับ Mana ภาพวันก็ยังเป็น ขาขึ้นแหละแต่ว่า อาการไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะเพราะว่า MACD เนี่ยมันหักหัวลงเนาะ MACD หักหัวลงแล้วก็ RSI เนี่ย RSI Bollinger Band เปลี่ยนเป็นขาลงแล้วแต่ยังไม่ต่ำกว่า50นะ RSI ยังสูงกว่า50ก็ยังขึ้นได้นะ ต้องดู action ที่มันมา ชนตอน50เนาะก็ระมัดระวังนิดหนึ่งสำหรับ Mana นะ ต่อไป ENJ นะครับ ENJ ภาพวันยังอยู่ในขาขึ้นนะครับ ลงแล้วแหละไม่ต้องขึ้นหรอกภาพวันยังอยู่ในขาลงแล้วนะ ENJ เนี่ย ตกแนวรับตรงนี้ไปแล้วนะ แนวรับที่ประมาณ 88 บาทนะตกไปแล้ว ทำ lower low ใหม่นะ มันหลุดแนวรับมานี้ ก็ระมัดระวังนิดหนึ่งนะ ENJ ภาพวันยังเป็นขาลงแล้วนะ แต่ว่า RSI ยังไม่ต่ำกว่า 50 นะ แต่ว่า RSI เนี่ยหักหัวลงเนาะ ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่ง แต่ผมมองเป็นขาลงนั่นแหละครับ ต่อไปเป็น KSM ครับคูซาม่า KSM ภาพวันก็ยังอยู่ในขาลงนะตอนนี้ แนวรับก็เส้นไหนดี แนวรับก็หลุดไปแล้วเนาะก็ระมัดระวังนิดหนึ่งถ้าดูตาม indicator ก็ดูง่ายดี ส่วน RSI นะต่ำกว่า 50 เป็นขาลงนะสำหรับ KSM นะครับในภาพวัน ส่วน XRP นะครับ XRP ภาพวันก็เป็นขาลงเหมือนกันนะ ภาพวันก็ยังเป็นขาลงตกแนวรับเส้นเทรนขาขึ้นตรงนี้ไปแล้ว แล้วก็ยังมีแนวต้าน ของ ที่มันขึ้นไปรอบที่แล้วเนาะแนวต้านเส้นสีเหลือง เนี่ย เส้นสีเหลืองนี่เลยตอนนี้ก็ เหมือนจะขึ้นไปอาจจะ test ก็ได้ แต่ผมมองว่าไม่ผ่านไม่น่าผ่านนะ เพราะว่า RSI เนี่ยต่ำมากๆเลย RSI ต่ำกว่า 50 แล้วก็ MACD อ่ะต่ำกว่า 0 เนาะก็ยังเป็นขาลงอยู่สำหรับ XRP นะครับ ต่อไป NEAR นะครับ NEAR Protocol ก็ ภาพวันก็ ดูดีนะดูดีนะ แต่ว่ายังไม่เปลี่ยนเป็นขาขึ้นนะภาพวันอะ ภาพวันก็ดูดีนะ เพราะว่า RSI Bollinger Band เนี่ย มันเหมือนจะเชิดหัวขึ้นนะตรงนี้ แต่ว่ายังไม่ต่ำ ยังไม่ผ่าน 50เนาะก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งก็ MACD มีเชิดหัวขึ้นนะ แต่ว่ายังไม่ตัดศูนย์ขึ้นนะ ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะสำหรับ NEAR นะครับ อ่ะผมให้การบ้านไปจับตาดู NEAR เนาะ กับ Ocean อ่ะวันนี้ให้การบ้านแค่ 2 ตัวเนี่ยไปดูกันเนาะ อ่ะ AXS ครับภาพวันก็ยังอยู่ในขาลงนะตัวนี้ RSI ต่ำกว่า 50 แล้วเป็นขาลงอย่างเต็มทางการนะครับ ในภาพวัน แนวต้านก็เส้นสีขาวนี่เลยนะ เนี่ยแนวต้านประมาณนี้เลย ก็ภาพวันยังอยู่ในขาลงนะครับสำหรับ AXS ต่อไปซิลนะครับซิลภาพวันก็ตกเส้นแนวรับ ขาขึ้นมาแล้วเนาะตรงนี้ก็กลายเป็นแนวต้านเป็นที่เรียบร้อย ภาพวันก็ยังเป็นขาลงนะตรงนี้ RSI ต่ำกว่า 50 เนาะก็ต้องระมัดระวังนิดนึงครับ ต่อไปคอมนะครับ คอมภาพวันก็เป็นขาลงเนาะตรงนี้ RSI เนี่ย อันตรายแล้วจุดโซนอันตรายแล้วเนาะ ราคาก็ทำ lower low ใหม่ตรงนี้เนาะ แนวรับก็อยู่ที่ประมาณ 6,700 6,700 นะ แต่ไม่รู้ว่ารับอยู่หรือเปล่านะ ห้ามทำ lower low ใหม่นะ ประมาณ 6,000 เนี่ย 6,100 นะ 6,200 นะ ห้ามหลุดตรงนี้เนาะ ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับสำหรับคอมนะครับ RSI ต่ำกว่า 50 นะเป็นขาลงเนาะ ระมัดระวังหน่อยเนาะ ต่อไป band นะครับ band ภาพวันก็ตกเส้นเทรนขาขึ้นตรงนี้ไปแล้วก็ RSI ก็ยังต่ำกว่า 50 MACD ต่ำกว่า 0 เป็นขาลงนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ต้องไปรุ้นอะไรมากเนาะ ก็รอขาขึ้นเราเล่นราคาขึ้นเลยแหละ สำหรับวันนี้นะครับผม Athen Admin ตัวน้อยก็มีการวิเคราะห์ ภาพรวมตลาดคริปโตเคอเรนซีเพียงเท่านี้นะครับ หากท่านใดชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์ก็สามารถส่ง เหรียญเข้ามาให้ผมนี่ วิเคราะห์แนวโน้มได้นะครับ ว่าจะไปทางไหนเนาะก็ส่งมาได้นะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในห้อง Discord ก็ได้นะครับ เราจะมีลิงก์ Discord นะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ Discord ไว้ใต้คลิปเนาะท่านใด เหงาเหงาแล้วเทรดแบบเหงาเหงาก็อยาก หา ข้อมูลมาแบ่งปันก็สามารถเข้ามาในห้อง Discord กันได้นะ มาแบ่งปันความรู้แชร์ข้อมูลประสบการณ์กันครับสำหรับวันนี้นะครับผม Athen Admin ตัวน้อยลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ